หน้าไพ่นะก็มีเป็นดินหน้าพฤษภกันมังกรนะคะ น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็มีเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะเด่นๆก็จะมีเป็น The Sun วันอาทิตย์นะคะแล้วก็ มีเป็นราศีเมษนะคะ Emperor นะคะLover เมถุนนะคะแล้วก็ Hermit ราศีกันนะคะก็ไม่มีธาตุลมอย่างเดียวนะเด่นอาทิตย์ เมษเมถุน กันนะคะ ก็จากหน้าไพ่นะหนึ่งไม้นะเขายัง เรียกว่ายังมี passion มีความหลงใหลในตัวคุณอยู่นะแต่ว่าตอนนี้นะห้าถ้วยนะน่าจะมีเรื่องเศร้าเสียใจนะถ้วยล้มลงไปแล้วนะยังเหลือสองถ้วยตั้งอยู่นะก็คือ ยังมีความรู้สึกรักอยู่นะยังเสียดายเศร้าเสียใจเหงาก็ได้นะ ก็ยังรักอยู่นะเป็น The Lover นะยังรู้สึก หลงไหลวูบวาบอยู่นะถ้าหนึ่งไม้นี่คือยังมี passion นะ เขาก็น่าจะอายุน้อยกว่าคุณแน่นอนนะคะ Page of Wands กับ Page of Pentacles นะมีทั้ง ความที่เรียกว่า อยากจะพูดคุยกับคุณนะอยากมาจีบแล้วก็มีความจริงใจมั่นคงแต่ยังเป็นระดับเด็กอยู่เลยนะหรือไม่ก็อาจจะนิสัยเด็กนะวัยรุ่นใจร้อนก็ได้นะเพราะว่ามี Emperor ด้วยนะน่าจะเป็นคนต่างชาติต่างแดนนะแล้วก็มีอีโก้นะเป็นแนว narcissist นะคะจองหองนะก็ตอนนี้นะคะมีความเรียกว่าเบื่อเซ็งเศร้าไม่สบอารมณ์อยู่ก็ได้นะคะไม่รู้ว่าเขาเศร้าเรื่องอะไรนะ มีสี่ถ้วยอยู่นะเซ็งส่วนอันนี้ก็เศร้านะแต่ว่ายังมี passion ยังหลงใหลอยู่นะอยากจะ เข้าหาพูดคุยนะคะอยากจะเริ่มต้นอะไรกับคุณนะเป็นเหรียญนะแล้วก็ Hermit นะตื่นรู้หรือทบทวนนะคะอาจจะ รู้จักกันมานานเกิน10ปีหรือว่าห่างกันไปนานเกิน10ปีหรือเปล่านะ5 ถึง 10ปีนะ Hermit คือนานเป็นแบบฤาษีจำศีลนะหรือเป็นไพ่ตื่นรู้ก็ได้นะหรือ เขาแอบส่องคุณอยู่เงียบๆก็ได้นะยังมีความรักเจ้าชู้อยู่นะ King of Cup เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีแฟนมีครอบครัวแล้วก็ได้นะแต่ยังเจ้าชู้อยู่นะก็ยังแอบชอบหลงไหลอยู่นะสามไม้เนี่ยหันหลังไปแล้วนะเคยหันหลังก็ได้นะถึงได้มีห้าถ้วยนะแล้วสามไม้นะก็คืออาจจะมีบุคคลที่สามหรือมีสามทางให้ต้องเลือกนะมีเราสามคนก็ได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะมันจะเป็น Queen of Wands นะ Queen of Wands ก็ตอนนี้นะคะเขา มองคุณเป็น Queen of Wands ด้วยนะก็คือสวยเปรี้ยวมีเสน่ห์นะแล้วก็ไม่ค่อยแคร์เขานะแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบแคร์ง้อใครด้วยนะมันก็เลยเหมือน งัดข้อกันอยู่นะแต่คุณยังเป็นดวงตะวันเป็น The Sun สดใสสำหรับเขานะเขาก็เรียกว่ายังชอบอยู่นะแต่เป็นพวกมีโก้วางมาดวางฟอร์มเก๊กนะคะเขาก็จะจีบแบบเหมือนไม่จีบอะค่ะแบบไม่พูดต่อหน้านะทำอะไรแบบให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขา สนใจคุณนะแต่ว่าคุณจะต้องไปเข้าหาเขาเองนะเพราะว่า Emperor เป็นแนวนี้นะคะเป็นพวก หยิ่งนะมีอีโก้ไม่ action นะคะแต่ว่าก็แอบชอบคุณอยู่นะหลงไหลนะแต่ว่าให้ระวังนะคะมีสามไม้ อาจจะแอบ ไม่เชิงแอบนะอาจจะมีบุคคลที่3อยู่ด้วยได้นะคะมี3ทางให้ต้องเลือกนะแล้วยิ่ง King of Cups นี่คือเจ้าชู้ ด้วยนะคะ ก็เคยเสียใจไปแล้วนะ The Lover เป็นรักทางเลือกด้วยก็ได้นะคุณอาจจะเป็นรักทางเลือกของเขานะเขาอาจจะมีคู่แล้วก็ได้นะเพราะว่า King of Cups นี่คือคนแต่งงานแล้วนะคะเป็น เรียกว่าค่อนข้างแพรวๆนะแล้วก็เจ้าชู้ด้วยนะส่วน The Lover เนี่ยเป็นความรักหลงใหลพิศวาสช่วงวูบวาบนะจะยังไม่ใช่ ลักษณะของ คู่รักที่เป็นตัวจริงนะ The Lover คือรักทางเลือกค่ะแต่อาจจะได้พัฒนานะคะก็เป็นช่วงวูบวาบนะโปรโมชั่นอยู่นะก็เรียกว่าให้รู้ว่าตอนนี้เขาก็ทรมานจิตใจนึกถึงคุณอยู่นะหลงใหลอยากคุยอยากมาเจออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า มีเรื่องเศร้าเสียใจหรือเซ็งอยู่นะไม่รู้คืออะไรนะคะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ